จะถ่ายปลาผมทำไม ผมอายเขา ถ้าถ่ายปลาผมทำไมผมว่าไปกินบ้าน มาโถ คืนนี่
มันน่าสนใจมันอยู่หน้าร้านมันตั้งอยู่หน้าร้านเนี่ยพี่เนี่ย
เดี๋ยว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 
อ่ะมา ดูคนเตรียมข้อมูลนะครับผม
เออข้อมูลยังไม่แน่นเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมวันนี้มาอีกแล้วครับเจอกันอีกแล้วครับ
ลูกค้าอยากเจอไหม
อยากสิแหม
<laughs> อยากเจอ
มีแต่คนถามหา
อ่ะ อะไรเนี่ยเฮ้ยตัวนี้
อันนี้ เอ็ม บี ไฟว์ เจ อ่าเนี่ย เอ็ม บี ไฟว์ เจ เอ็ม บี ไฟว์ เจ นี่นะตามกล่องเลย
มีรางบนให้ด้วยเหรอพี่เต้ย
มีอันนี้มีรางบน
มีรางบนให้ด้วยมีรางบนให้แล้วค่ายอะไรอันนี้ค่ายอะไรโตเกียวมารุอิ
ถูกต้อง
เป็นค่ายของ ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
งานญี่ปุ่นเลยนะเนี่ยตัวเนี้ย
งานมันเป็นอะไรพลาสติกหรือเหล็ก
งานน่าจะพลาสติก
ผสมไหม
พลาสติก
เอ บี เอส เพราะส่วนมากปืนของญี่ปุ่นจะเป็น
อืม
เอ บี เอส แทบทั้งหมด
อืม
งานโคตรดีอ่ะ
ครับ
ในกล่องมีให้อะไรบ้างอ่ะพี่เต้ยดูฝากล่องก่อนอันดับแรกดูฝากล่องก่อนโคตรสวยอ่ะ
ในกล่อง
ไงโคตรญี่ปุ่นอ่ะ
งานญี่ปุ่นนะ
ดูดูดูสีดูอะไรดูแม่งโคตรญี่ปุ่นอ่ะ
ดู เออดูรู้ก็เป็นญี่ปุ่นหมดเลยอะ
ในกล่องก็มีจุก ครอบ
<laughs> เข้าไปวะ
ลูกลูกกระสุนหน่อยหนึ่ง
เออ
แถมเป็นน้ำใจ
เออเออ
เป็นน้ำใจไม่ต้องให้หรอกมาให้แค่นั้น
น้ำใจครับน้ำใจ
ไม่ต้องเนี่ยเป็นน้ำตาแล้วก็มี
ได้แล้วกล่อง
นิดนึงนิดนึงนิดนึงไง
reload แล้วก็มี reload หนึ่งอันนี่ reload แบบบ้านๆก็มีคู่มือ
reload ให้ reload ให้ reload เป็นเป็นหลอดเป็นหลอด มีคู่มือ manual
อ่าคู่มือหนึ่งเล่มไม่มีอะไร
เอาไว้อ่านได้ ไม่ใช่การ์ตูน
ญี่ปุ่นนะ
ไอ้นั่นนะไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นั่นนะ โอเค
ครับ
อันนี้เป็นระบบอะไรพี่เต้ยไฟฟ้าป่ะ
ไฟฟ้าไฟฟ้าแบตเตอรี่ครับ
ระบบไฟฟ้าแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ใช้แบต
ใส่แบต
เจ็ดจุดสี่
ลูก
ก็พอนะ
อ่าใส่แบตด้านหน้านี่ถอดสลักออกปึ๊บ
ตัวนี้เราจะไม่ลองยิงเนาะ
เปิดฝา
เราจะไม่ลองยิงเนาะอันนี้ให้ดูให้ดูงานเฉยๆว่าตัว
อ่าปืนญี่ปุ่นมันมันมัน
โอ้
มีตัวนี้นะ
เดี๋ยวลูกค้าเห็นแล้วจะรับไม่ได้ก็ลองยิง
มีตัวนี้นะอะไรเงี้ยตัวนี้เข้ามานะมีนี้นะตัวนี้ละ
แต่สวยนะสวยนะสวยมาก
ครับ
มาแจ้งเฉยๆว่ามีรุ่นนี้เข้ามานะครับอ่า
นี่เวลาใส่ ครับ
ใครสนใจเออได้ได้รู้ว่าเอ้ยเรามีอยู่นะตัวนี้เรามีอยู่นะอะไรเงี้ยครับ
อืม
เอ พีไฟเจโตเกียวมารุอินะครับตัวนี้สุทธิรหัสอะไรนะพี่ฟ้า
มีคนถามถามหาอยู่เอ็มบี ไฟว์
อ่ะเดี๋ยวราคารอท้ายคลิปแล้วกันเนาะอันนี้ให้ดูให้ดูงานให้แพนแพนงานหน่อยเอา
อ๋อ ให้ดูให้ดูให้ดู อืมอืม
จุดเด่นอยู่ที่งานความสวยงามแล้วก็รูปทรงที่คนหาเยอะมาก
ปรับโหมดหนึ่งนัด สามนัด
เฮ้ยมีสามนัดด้วยเหรอวะ
หนึ่งนัดสามนัดแล้วก็ full auto
เฮ้ยนี่มันมันเจ๋งกว่าพวกไซมาพวกอะไรคนละเรื่องเลยเนาะยังมีสามนัดด้วย
สายปรับยืดหดได้
อีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่ง
นี่สายปรับยืดหดกดตรงนี้สามารถกดท้ายได้
หมื่นกับห้าร้อยขายกัน
อ่า
ขายแค่หมื่นห้าร้อยพอโอเค
ด้านนี้นี่ด้านหนึ่ง
อ่ะว่ามาราคา
บอสบอสสั่งมาแล้วบอสสั่งมาบอกว่าให้ขายแค่หนึ่งหมื่นกับห้าร้อยพอ
โอเค
หนึ่งหมื่นกับห้าร้อยบาทนะครับใครสนใจรีบมาจับจองกันนะครับ
ครับ
โอเค
ต่อไป
ถัดมาถัดมา
เลื่อนไม่ตวง
อ่านี่นี่อันนี้ดีกว่าอันนี้พี่เต้ยโคตรชอบเลยเนี่ย
สวย
เบิร์น เอส อาร์ สี่หนึ่ง
ไม้แท้เนี่ยไม้จริงนะเนี่ย
ไม่จริงไม่จริง
จริงป่ะเหรอลองเคาะหัวเอาหัวเคาะดู
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับผม
ไม่เป็นไรอ่ะ
ผมเกรงใจหัวตัวเองเนี่ยแหละ
อันนี้เป็นค่ายอะไร เอส อาร์ ซี
เอส อาร์ ซี
อ่า เอส อาร์ ซี เป็นค่ายของไต้หวัน
อืม
ไออีกไต้หวัน
ขึ้นลำได้ขึ้นลำเล่น
ไม้จริงนะนี่สำหรับนี่เอาใจคนที่อะไรนะชอบอะไรนะพี่เต้ยชอบสงครามโลกเหรอ
ใช่พวก
สาย
ย้อน
ปืนเกี่ยวกับ
สงครามโลกนะ
ยุคนะเนี่ย ปืนย้อนยุคนะเนี่ย
สงครามโลก
สงครามโลกเลยแหละคนมา
ครับผม
อืม
หาเยอะไงอันนี้ก็คือเหมือนกันก็คือแจ้งว่าเอ้ยมีนะรุ่นนี้ใครตามหาอยู่หาที่ไหนไม่ได้ร้านฟ้าบีบีกันมีจัดจำหน่าย
อ่ะ คุณสมบัติมีอะไรบ้างอ่ะปืนอันนี้อ่ะพี่เต้ยมา
คุณสมบัติคือ
อืม
แม่งเหมือนปืนยิงกาวอ่ะ
เออเออเออ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เชื่อไม่เหมือนนี่
ปืนสงครามโลกในยุคนี้
อ่าแต่งานสวยนะงานสวยมาก
อืมอ่าพี่เต้ยหมุนไปหมุนไป
อืม เออ
หมุนไปหมุนไป
นะคุณสมบัติทำอะไรได้บ้างเนี่ยพี่แบบว่ากระบอกเนี้ยอ่ะ
อย่าดูไปหมุนเด้อเป็นไงตอนนี้เป็นระบบอะไรก่อนพี่เต้ยระบบอะไร
เออระบบไรว่ามา
ระบบไฟฟ้าครับผมแบตเตอรี่นี่ปลั๊กอยู่ตรงนี้ใส่แบตน่าจะเปิดฝาออกมาใส่ครับ
ไฟฟ้าใส่ใส่แบต อ๋อแบต
ครับ
แบตจะอยู่ในนี้
เปิดแบบออกมานี้ปึ๊บมัน
แม็กก็ถอดออกได้กดปุ่มนี้นะแม็กกดปุ่มนี้ถอดออกได้
อืม อ่าโอเค
บางคนไปสงสัยนี่ปุ่มอะไรตรงนี้
แล้วมันปุ่มอะไรล่ะพี่
มันทำอะไรไม่ได้ครับมันทำหลอก
อ๋อหลอกเฉยๆ
ครับ
อืม แล้วการยิงเนี่ยเป็นไงบ้างอะพี่
Blowback ด้วยนะ ตัวนี้ blowback ด้วยนะ
มันเป็นยังไง
อืม
ยิงตัวนี้สับนะตึ๊ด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 นะจริง
อืมยิงแล้วเวลายิงตัวนี้จะสับตึ๊ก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 จะวิ่งอย่างนี้นะ
โอ้
จะวิ่งไป
อ่าสับนะอันนี้เป็น
โอ้เท่เท่
วิ่งมา
blowback นะ
เท่เออเออ
บอกก่อนว่าเป็น blowback นะ
สับสับอย่างเงี้ยมันจะสับ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เออเมื่อกี้ถูกแล้ว
อ๋อไม่ใช่นะ โอเค
blowback blowback ครับ โอเค ตัวนี้
อันนี้
ยิงดี
Made in
Made in ไต้หวัน
ไต้หวันไต้หวันอยู่แล้วมีที่เกี่ยวสายสะพายตรงตรงนี้มั้ง
ไต้หวันอ่า
มีปะวะ นี่มีตรงนี้นี่ตรงนี้ กับท้ายไงร้อยท้ายเออ
ร้อยท้ายอ๋อโอเค
ได้โอเค ตัวนี้ก็สุทธิราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับบอส ตัว เอ แซด ใช่ไหมก็หมื่น
สี่ก็ได้
หมื่นเท่าไหร่หมื่นสามห้า
มัน เอแซด เอฟ คิว อ่ะ
หมื่นสามห้าบอหมื่นสามห้า หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยตัวนี้ใครหาอยู่ก็รีบมาเอาที่ร้านฟ้าบีบีกันจัดให้
ครับ
มีตัวเดียวตัวสุดท้าย
ครับผมมาแล้ว
อ่าฮะ แล้วถัดมาเป็นตัวไฮไลท์
ไฮไลท์ของงานเลยครับผม
ไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์ก็คือทำสีผมไฮไลท์
ไม่ใช่
คนละคนละไฮไลท์อันนี้เขาเรียกเอ็ม
ครับคนละไฮไลท์ครับ
วัน Garand
เอ็มวันการแลน
อ่าในแผนเอาให้ดู body ก่อนไม้จริงอันนี้
เป็นไม้เหมือนกันนะครับเป็นเป็นไม้จริง
ค่าย ไอ ซี เอส ครับ ไอ ซี เอส
ไอ ซี เอส
ไอ ซี เอส อ่าตัวนี้เป็นไม้จริงหมดเลยนะคือแต่ละก็บอกนะลายไม้จะไม่เหมือนกันนะต้องบอกก่อนคือมันมันจะไม่เหมือนกันเลยมันเป็นไม้จริงไงอ่ะพีเตอร์แทนหน่อยอ่ะตัวนี้ถ้าปืนจริงนะ
อืม
มันเป็นไม้จริงอ่ะมันคงไม่เป็นไม้ปลอม
ไม้จริงก็ออกแบบโดยจอห์นซีการแลนด์
อืม
นี
จอห์นซีการแลน่อ่า
เป็นคนออกแบบในปีหนึ่งเก้าสามหก
อันนี้ น่าจะเป็นปรับ
อ่า
โห
hop up
ความรู้แน่นอ่ะอ๋อ
ใช่ใช่อันนี้เป็นปรับ hop up
อ่า
ปรับ ได้โอเค
hop up ปรับ hop up สามารถหมุนเลื่อนได้ปรับ hop up
มันบดดันให้ขวางสไลด์ได้ตรงนี้นะพี่เต้ย
ครับ
ลองดึงดึงดึงแล้วแขวนดันตรงนี้
ดึง
อ่ะ
ต้องถอดแมสก่อนเจ๋งเอ๊ะแขวนสไลด์ได้กดเออ
นี่มัน
อ๋อ
แล้วกดปล่อยถ้าปล่อยก็อ่าดีกลับโอเคนี่เลยนี่ใช้ในสงครามโลกครั้งที่สอง
นี่เป็นแม็ก
อ่า
สาย sniper
ระบบไฟฟ้านะไฟฟ้านะแบตเตอรี่นะ
ไฟฟ้าครับไฟฟ้าครับไฟฟ้า ใส่แบตท้ายครับ
อืมแบตอยู่ท้ายนะ
นี่ใส่ใส่แบต
อันนี้
อ๋อ
ท้าย
อเมอเม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ตูดตรงนี้ครับไม่ใช่ตูดนั่นตูดครับผม
ไม่ใช่ท้ายนี่นะ
อันนี้ปืน
ใส่แบตท้ายนี่ครับเปิดตรงนี้
ครับผม
ปึ๊บ
อืมโอเคโอเค
อ่าแบตท้ายในช่องมันใหญ่ใส่แบตใหญ่ได้เลยแต่เป็นเป็นปลั๊กเล็กนะครับ
อืม อ่าฮะ
แต่จริงๆแล้ว
อันนี้ปืนอเมริกาเนี่ยปืนอเมริกา
ใส่แบตเบาๆก็พอถ้าปืนพวกนี้อย่า
อืม
อืม
ไปใส่ก้อนใหญ่ก็ใส่ให้แบบวนเบาๆ
ปืนอเมริกาใช้ในสงครามโลกครั้งที่สอง
อืม
อ่าตัวนี้สุดยอดโอเคไทยก็นี่นะปืนเรียนรอดออ่ะปรยแปดแปดอ่ะ
เออ
เออที่นักเรียนรอดอใช้เรียนอ่ะเอออีกด้านนะพี่เต้ยให้ดูอีกด้านยังอ่ะชมอีกด้านเนี้ย
พี่เต้ยต้องหมุนก่อน
ไม่ต้องหมุนขนาดนั้นก็ได้
มันยาวครับหมุนยาก
กล่องโคตรสวยอ่ะ
มันยาวครับหมุนยากครับตัวนี้
ไม้จริงอ่านี่ไม้จริงนะศูนย์หลังปรับได้นะซ้ายขวาบนล่างนะพี่เต้ยศูนย์หลังอะ
ครับ ครับ
ปรับให้ลูกค้าเดินแบบซ้ายขวาได้พี่เต้ยปรับดิแม่หนัดวะ
เนี่ย
ศูนย์หลังปรับได้ศูนย์หน้าปรับไม่ได้
นี่นี่ปรับ
ศูนย์หน้าปรับได้ปะวะ
หมุนตรงนี้ครับหมุนตรงนี้นี่
อ่าซ้ายขวานี่บนล่างด้วยนี่บนล่าง
นี่
อื
เห็นไหมยก
อ่าเจ๋วว่ะ
ยก
ม
โอ
มันจะเลื่อนเข้าเลื่อน้ออกแล้ว
นี่นะ marking นี้เป็นร่องลึกด้วยนะนี่เป็นไง
เออ
อ่าสายเก็บสะสมต้องมี
นี่เราไม่ต้องเล่นปืนก็ได้เราเล่นอันนี้สนุกดีหมุนเข้าหมุนออกหมุน
ไม่ไม่ใช่พี่
โอ้
เข้าหมุนออก
ไม่เกี่ยวพี่
โอ้เพื่ออะไรวะเนี่ย
สนุกดี
สนุกดีอ่ะเออ
โอเคตัวนี้แบตไม่มีแถมนะเอ้ยที่เราพูดมาทั้งหมดคือไม่มีแบตแถมเลยนะบอกก่อนนะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีแบตแถมเลยนะบอกก่อนไม่มีแบตแถมเลยนะครับ
มีแบบแถมนะครับ อ่าโอเคตัวนี้มา
โอเคนี่มี safe ไกด้วยนะพี่เต้ย safe ไกอยู่นี่ปะ
ครับผม
นี่ safe ไกนี่ safe ไกอยู่ตรงนี้นะครับ
โอเค
อันนี้คือ safe อันนี้คือ on unsafe unlock โอเคความเร็วอยู่ประมาณสี่ร้อย
อืม
สี่ร้อย ประมาณสี่ร้อยนะครับ โอเคได้แม็กสองอันนะพี่เต้ยเปิดกล่องให้ดูหน่อยไอ้ ในกล่องมีอะไรบ้าง
ในกล่องมีอะไรมาให้บ้าง
มีแม็กให้สองอัน
มีแม็กนี่ครับ
อ่าแม็กสองอันมี reload หนึ่งอัน
มีแม็กในปืนอันหนึงอันนี้หนึ่ง reload แบบหลอดมีไม้แยงกระสุน
อ่าอันนี้ใจดีหน่อยให้ลูกเยอะหน่อยเยอะกว่าเมื่อกี้
เยอะเมื่อกี้
<laughs> ลูกของไอ
อ่า
ซี เอส นะครับ
มีฟิวให้ด้วยสำรองเผื่อเวลากรณีมันดับไป
อ่าโอเค ได้เลย โอเค วันนี้เราก็มา present นะครับ ว่ามีอะไรเข้ามาใหม่เนาะ อ่าเอามือเดียวด้วยเอาเอาเอาไม่มีใครรับเลย โอเค สนใจก็เลยมาครับ มาได้เลยครับที่ร้านฟ้าบีบีกันตัวนี้เหรอ
เท่าไหร่เท่าไหร่
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้
เอ็มวัน กาแลน
ตรงนี้ต้องถามบอสไว้ เหลือราคาเหรอ ลูกค้ารอนานแล้วราคา ราคาเหรอ อ่าหมื่นเท่าไหร่หมื่นสามห้าอ่าเท่ากันแล้วกันสองนี้หมื่นสามห้า เอ็ม วัน กันแล้วหนึ่งสามห้าอันนี้หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย
อืม
อันนั้นอันนั้นอันนั้นเท่าไหร่วะ เอ็ม พี ไฟ หมื่นห้าร้อยอ่ะโอเค ราคาสูงหน่อยเพราะว่าเป็นงานที่นะพรีเมียมพรีเมียมพรีเมียม
สวยสวยสวย อ่ะโอเคไปปิดคลิป
ไปไปไปตากล้องเข้าไปด้วยไป อะไรอ่ะ คู่มือ ไอ ซี เอส อ่ะ
โดยชัวร์
อ๋อโบชัว โบชัว
ปืนมันเยอะดีเลยนะ
อ่าโอเคเป็นแบรนด์แบรนด์แบรนด์นี้ก็โอเคนะ
เอ็มพี ไฟ โอเค
อืมโอเค อ่ะปิดคลิปเลยปิดอ่ะปิดเลยปิดคลิปเลย
ใช้ได้ อ่ะปิดเลย
ปิดเลย <laughs> ก็สนใจครับมาได้เลยครับ
ง่ายไป
ครับ
ร้านฟ้าบีบีกันครับห้างเมกาพลาซ่าสะพานเหล็กชั้นสองห้อง
ครับผม
บี สองสี่แปดนะครับ
ใช่
มาหาต้อมเต้ยต้อมเต้ยคู่หูนรกแตก
ใช่ ใช่
นรกแตกอ่ะ
<laughs> นรกแตกเลยเนี่ย โอเค
คู่หูนรกแตก
อ่ะ
อืมไง
ฝากยังฝาก
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องฟ้าบีบีกันทอยด้วยนะครับ sub กันเยอะๆ
ใช่ครับ
แชร์กันเยอะๆ
ใช่ครับ
คอมเมนต์กันเยอะแยะครับผม
ใช่ครับ
ก็สอบถามข้อมูลนะครับที่ อ่า Facebook ก็ได้ครับ เอฟ เอ เอช บี บี กันนะครับ Facebook แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ก็ เอฟ เอ เอช บี บี กัน ไลน์ แอด แอดฟ้า บี บี กันนะครับ ก็กดเข้ามาสอบถามราคา สอบถามทุกทุกเรื่อง สอบถามได้พี่เต้ยกวนตีนจังพี่เต้ย <laughs> โอเคพอเหอะเนาะ
เถอะเถอะไป
โอเค
พอเหอะพอเหอะ
คลิปดีกว่า
เดี๋ยวเราจะมีอีกคลิปหนึ่งใช่ไหมรออยู่
คลิปหนึ่ง อ่าเรื่อยๆครับเราจะมีเรื่อยๆนะ
ครับ
เราอดใจรอหน่อยเพราะว่าคนตัดคลิปเขาไม่ค่อยว่างช่วงเนี้ยนะ
ใช่
งานเขาเยอะขายโปงขายปลาสลิดอะไรก็ไม่รู้ตัดคลิปโอ้คลิปหนึ่งนาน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 จริงเออต้องรอหน่อยนะครับเออไงก็รอหน่อยนะครับนะเต้ยนะ
ใช่
เออพี่เต้ยหัวเราะฮาเลยนะเรื่องจริงเลยฮาเลยโอเคครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ
มันก็จะนานๆหน่อยนะเออ ครับผม
อาฝากคนตัดคลิปตัดเร็วๆหน่อยนะครับ
ขาย
ครับ
คนอยากดูเยอะนะครับ
ขายปลาแล้วติดหญิงก็ไม่รู้
เฮ้ยมันสองอย่างไงพี่
เฮ้ยลูกค้าบอกว่าอยากเห็นคนตากล้องว่ะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออเขาบอก
โอ้โหไม่ออกกล้องด้วยเจอ
เออ
เออ
ไม่ออกสื่อเลยเรา
โอเคไปแล้ว
โอเคไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
โอเค บายบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ช่องทางการสั่งซื้อของฟ้าบีบีกันนะครับอันนี้ก็สามารถเข้าไปในแอป Lazada ได้นะครับ แล้วก็สามารถเดี๋ยวพิมพ์อะไรก็ได้พิมพ์คำว่าปืนบีบีกันก็ได้ อ่าก็จะขึ้นมานะครับ จะมีเห็นไหมสังเกตโลโก้ฟ้าบีบีกันเป็นสีแดงๆมุมซ้ายนะครับ
อ่า
อ่ากดเข้าไปปั้งจะเจอเนี่ยเนี่ยฟ้าบีบีกันใช่ไหมเลื่อนมานะครับ จะเจอร้านค้าเห็นไหมร้านฟ้าบีบีกันกดเข้าไปเลย ไปที่ร้านค้าปั๊บดูสินค้าทั้งหมดนี่เห็นไหม
อ่า
นี่ร้านเราก็มีอยู่ใน Lazada แล้วสามารถสั่งซื้อใน Lazada ก็ได้ มีของอยู่ประมาณร้อยกว่าชิ้น อ่าร้อยกว่าชิ้นแล้วก็เข้าไปสั่งซื้อในนี้ได้แล้วอีกหนึ่งช่องทาง
โอเค โอเคครับผม
อ่า ร้านฟ้าบีบีกันเนี่ยให้ดูโลโก้ร้านอ่ะเรียกพนันแล้ววะ นี่นี่ฟ้าบีบีกัน